ดูกันว่าเครื่องของคุณเดินเส้นได้แบบนี้หรือเปล่านะผมและเข็มที่ใช้นะครับ อาร์ เอส นะใครรู้อยู่นะผม อาร์ เอส ที่ไม่ได้ใช้สำหรับเดินเส้นนะครับนี่ดูว่า อาร์ เอส จริงเปล่า อาร์ เอส นะผมที่ใครรู้กันว่ามันเป็นเข็มที่ใช้สำหรับลงสีลงเงาในจุดเล็กๆนะครับผมแต่ไม่ใช่ลงเส้นนะครับหลายคนก็จะใช้ อาร์ แอล เดินเส้นกันอยู่แล้วแต่นี่มาดูเครื่องตัวนี้นะครับผม เดินเส้นด้วยเข็ม อาร์ เอส นี่นะ เข็ม อาร์ เอส นะครับ เติบแน่นๆแบบนี้นะครับ เติบ เนี่ยงานแก้งานเส้นแน่นๆญี่ปุ่นหรือ old school new school นะ แนะนำให้ใช้ อาร์ เอส นะผมแต่ก็ไม่อยากจะแนะนำทุกคนนะครับผมเพราะว่า เครื่องที่คุณมีอาจจะไม่ได้ทำได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ดีที่สุดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะผม นี่ แบตไร้สายให้สองตัวครับย้ำนะว่า อาร์ เอส นะผมไม่ใช่ อาร์ แอล นะสำหรับเครื่องบางคนนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงทุนหรือว่ายังใช้เครื่องตัวเก่าๆหรือหรือว่าไม่ได้มาตรฐานนะก็แค่ อาร์ แอล ก็เหนื่อยแล้วใช่ป่ะแค่ อาร์ แอล จะเดินให้แน่นอย่างนี้ก็เหนื่อยแล้วแต่นี่อ่ะ อาร์ เอส ดูนะ เออ อืม อาร์ เอส นะนี่แค่เบอร์เก้าอ่ะดูดิยังแน่นขนาดเนี้ย ดูดิถ้าเป็นแบบว่าเบอร์สิบสี่อย่างเงี้ยสิบเอ็ด อาร์ เอส อย่างเงี้ยโอ้โห เปิบทีเดียวไม่ต้องย้ำไม่ต้องซ้ำไม่ต้องรูดไปกลับ อ่ะ นี่ดูการจัดจะนะ เครื่องของคุณทำได้แบบนี้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้ทักมานะผมมีแบตไร้สายให้สองก้อนนะจากราคาปกติ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ นะโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้จัดกันไปเลยที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะผมนี่แบบนี้เส้นสีเงาตัวเดียวจบ
ขายเป็นปีแล้วแม่งยังบอกราคาไม่ถูกเลย
วันที่ฉัน